กาแฟบดมือมาแล้วอุ้ยเนียนกริบเนียนกริบอุ้ยหอม หอมมากเลยค่ะทุกคน ต้มหมกกระพอดเช่นเคยค่ะ ความเหนียว ปาดปะเล็กน้อย กริบกริบข้ามขั้นตอนมาที่ต้มเลยค่ะทุกคน เร่งไฟ แรงสุดเบอร์5ค่ะแล้วก็รอค่ะระหว่างรอนี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ ปุบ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 อุ้ยมีความควันแล้วทุกคนเผื่อแป๊บเดียว ยังเปลี่ยนผ้าไม่เสร็จสวัสดีค่ะทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพาเด็กมาด้วยตะเด่น <laughs> หลับเมื่อกี้หลับอยู่ในเสื้อ เลยไม่อยากปลุกนะ สวัสดีค่ะทุกคนกันสวัสดีค่ะ น้องกาแฟ มาทำกาแฟกับคุณแม่ค่ะ อุ้ย หอมพี่กาแฟหอมกาแฟนุ่นมาแล้ว หอมกาแฟนี่ก็หอมนะคะ หอบกันมาดู กาแฟ มาดูหม้อกาแฟแล้วเราจะทำเมนูอะไรดีเอ่ย มีความสายหาย นะ หนาวหนาวแบบนี้ต้องเอาเมนูเย็นสู้ไหม เอา อยากกินเสาวรสอ่ะมีเสาวรส เสาวรสโซดากาแฟเสาวรสโซดาค่ะทุกคนเอาเด็กจะหลับแล้ว หลับอยู่ในนี้เลยค่ะทุกคนเอาน้องมานอนก่อนเดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันต่อนะคะ หลับปุ๋ยปุ๋ยเลยจะได้ทำกาแฟถนัดถนัดเนาะให้เด็กหลับไป สบายตัวละเด็กออกพุง นี่ เสาวรสเป็น เสาวรสเปรี้ยวธรรมดา รสชาติต้องเปรี้ยวแน่ๆดูจากสีนี้ไม่ใช่พันธุ์ไทยนุงนะคะ เดี๋ยวเรา ผ่าไว้ก่อนแล้วก็จะแคะ โอ้ย ผ่ายากเหมือนกันนะขนาดแค่ผ่า <laughs> หนึ่ง เอาหมดทุกลูกเลยเนาะรู้สึกมันจะมีน้อยข้างใน โอ้มีหลายสีด้วย <laughs> ดีนะล้างแล้วตกไปในนี้กัน <laughs> ใส่ไปทั้ง เยื่อสีขาวๆมีไฟเบอร์ กินเองไม่เป็นไร <laughs> ร้านนี้สวยงามไหมทุกคนไม่เลย <laughs> เกลี้ยงทุกลูก ได้เท่านี้ อ๋อกระเด็นใส่เสื้อ ไม่เป็นไร เปรี้ยวจี๊ด เดี๋ยวไอ้เปรี้ยวแบบนี้ ต้องนี่ค่ะ ใส่เกลือชมพูไปนิดนึง ปลายช้อน <laughs> น่าจะเอาไปยำใส่ปลาร้าใส่กะปินะ <laughs> ใจเย็นๆแม่เราจะใส่กาแฟ ดีขึ้นมานิดนึง <laughs> ดูหน้ายังเปรี้ยวอยู่ รู้ละมีน้ำผึ้งป่าใส่น้ำผึ้งป่าไปนิดนึงนี่ค่ะ ใส่กัน ช้อน ประมาณกี่ ml ใส่เข้าไป คนคนคนเอาให้เสาวรสได้ที่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเอากาแฟมาใส่ <laughs> น้ำผึ้งไปประมาณ 20 ml 20 มิลลิลิตร กลมกล่อมขึ้นเยอะละ เดี๋ยวก็ใส่โซดากับกาแฟได้เลยค่ะ นี่กาแฟเนียนกริบเนียนกริบนิดใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแช่เย็นไว้แล้วก็โซดาก็แช่เย็นๆไว้เดี๋ยวมาเทเลยค่ะ อุ้ย โซดาไม่ได้ไม่มีใครอยู่ด้วยวันนี้ได้ดู เทลงไปค่ะ โอ้ลืม เดี๋ยว ลืมเว้นที่ไปให้กาแฟ สู้กันเรียบร้อยมีฟองด้วย ทีนี้ก็ถึงคิวกาแฟ <laughs> ทำไมเราต้องทำหก โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลืนสี เสาวรสเอาหมดละ ป้าบมีแต่งใบ <laughs> สะระแหน่โรสแมรี่อะไรก็ไม่มีเอาฟิลเล่แต่งแล้วกันนะ เด็กยังหลับปุ๊ปุ๋ยอยู่ พามาชิมด้วยนะนี่ ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน ตื่น แม่กวนเหรอคะ มีความฟองด้านบน หอมมากกาแฟเนียนมาก ไม่ขมรสเปรี้ยว ไม่มีเลยข้างบนนะเพราะว่าเราโดนกาแฟแต่ว่ามี กลิ่นทำเสาวรสตามกลิ่นกาแฟมาติดๆ จิบไปได้เสาวรสมาด้วย อร่อยมาก มีแบบ ซาโซดาด้วยนิดนึง เดี๋ยวนี้จะคน โอ้ยฟิลเล่ที่ใช้แต่งนี่น่าจะกินได้นะอ่ะ พี่กาแฟชอบฟิลเล่ด้วย กินได้ มันเข้ากันขนาดผักสดกับ เสาวรสกับกาแฟก็ยังเข้ากันได้เลย ใครมาคะ เย็นซ่า หอมกาแฟหอมเสาวรส ตอนแรกว่าจะบีบมะนาวใส่ไปด้วยนะมันเปรี้ยวแล้ว แต่มาเจอกาแฟไม่เหลือความเปรี้ยวเลยค่ะ หวานปลายลิ้นแล้วก็หวานลงคอ ได้น้ำด้วย สดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่ชัวร์แล้วนะ จะหมดแก้วแล้วค่ะ